สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูตามคำขออีกแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวแกงนั่นเองค่ะ มีน้องก็ขอกันเข้ามานะคะ ซึ่งพี่หยงหยีไม่รู้จักเลยค่ะ ก็เลยไปหาสูตรตามเน็ตมานะคะ ได้สูตรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มาดูกันก่อนเลยว่าวัตถุดิบเราต้องใช้อะไรมั่งนะคะ ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะพริกแกงอันนี้ใช้แบบสำเร็จรูปเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องสมุนไพรนะคะ มีเนื้อไก่ค่ะ สูตรเขาใช้เนื้อวัวนะคะ แต่หาไม่ได้จริงๆค่ะแถวบ้าน เลยใช้เป็นเนื้อไก่แทนนะคะ ใครไม่ชอบเนื้อไก่เนื้อวัวก็เป็นเนื้อหมูได้นะคะ มีถั่วงอกค่ะ กะทิค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มาดูเครื่องเคียงกันนะคะ ก็จะมี ถั่วลิสงบดนะคะ หรือว่าเอาไปคั่วไปตำก็ได้นะคะ มีผักชีกับขึ้นช่ายนะคะ ไข่ต้มค่ะ เต้าหู้ค่ะ มะนาว หอมแดงเจียว แล้วก็ ตั้งโอค่ะ ทีนี้เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่กะทิลงไปนิดนึงพอค่ะ ใส่พริกแกงของเราลงนะคะ เครื่องสมุนไพรของเราค่ะ ทีนี้ก็ผัดจนพริกแกงละลายนะคะ พอพริกแกงเริ่มละลายแล้วใส่เนื้อไก่ของเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยกะทิที่เหลือของเราค่ะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กล่าวว่าตามความชอบเลยนะคะ ชอบข้นน้อยข้นมากนะคะ ทีนี้ก็ปรุงรสค่ะ น้ำปลานะคะ ก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ จนกว่าไก่เราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบค่ะ ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือดดีแล้วนะคะ แล้วก็ไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแกงเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะ ต่อมาเราก็มาลวกเส้นกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เส้นของเราลงไปค่ะ แบบนี้ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ พอเส้นสุกแล้วเอาไปใส่ถ้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะก๋วยเตี๋ยวแกงของเรา อันนี้เป็นสูตรดัดแปลงนะคะ อาจจะไม่เหมือนต้นฉบับของเขา ทีนี้เราไปชิมกันเลยค่ะ
นะครับรู้สึกลมจะแรงมากเลยนะครับลมอาจจะเข้ามานิดนิดหน่อยหน่อยไม่หน่อยละเยอะ อันดับแรกนะครับก็บีบมะนาวลงไปแบบนี้โอ้โหลมแรงมาก แม่เปลี่ยนสถานที่ชิมนะครับลมก็เลยแรง เสร็จปุ๊บก็มนุษย์ก่อนก็ได้ทั้งนั้น อุ้ยอะไรเนี่ย มาเป็นชิ้นเลยเหรอ โอเค ไก่ก่อน เนี่ยกินเนื้อก่อนอีกแล้ว แปลกๆแฮะ ออกไปทางแนว เหมือนแกงอะไรสักอย่าง แต่ใช้ได้นะครับ เยี่ยมอร่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้